สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะทำผัดกะเพราไก่ให้ชมนะคะ นี่ก็คือ พริกนะคะ ถ้าไม่เผ็ดเราต้องหั่นนะคะ ไม่ต้องตำ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปรอบๆค่ะ น้ำมันก็อย่าใส่เยอะนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันมากค่ะ นี่นะคะ อันนี้ไก่นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราปั่นมานิดหน่อยแล้ว นี่เราก็ ใส่ ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูสีสันสวย แล้วก็ใส่ซอสเห็ดหอมค่ะ หน่อยหนึ่ง ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ซอสภูเขา สัก1ช้อนชานะคะ อันนี้ค่ะ กะเพราไก่ทานกับไข่ดาวก็ได้นะคะไข่ต้มก็ได้อร่อยค่ะอันนี้ต้มไข่ต้มไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูนะคะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เราก็ลองชิม อันนี้เราใส่ซอสภูเขาสัก อีกหน่อยหนึ่งนะคะ สัก1ช้อนโต๊ะอะค่ะซอสภูเขา ตอนนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กะเพราลงไปค่ะ นี่กับเอ้าเหี้ย นี่คือกะเพรานะคะ ใส่กะเพราลงไปเลย ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทานได้แล้ว เราก็ปิดไฟยกขึ้นตั้งโต๊ะค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้สะดวกสบายเลยนะคะ ทำง่ายๆอย่างรวดเร็วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะกะเพราไก่ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ